โรงเรียนยังครับ
ไปโรงเรียนไหมครับ
ไม่ไปนะครับ
คนเยอะแล้วไม่ต้องไปก็ได้
ที่บอลเอามาเล่นก็เนื่องจากเขาไปเห็นในตลาดใช่ไหม
ใช่เราบอกมองแว่น
พี่บอลก็ตอบไปว่า ไม่เป็นไรหรอก มีแฟนกี่คน ใครเอ่ยที่พุ่งลงมาจากเวที
ใครตกเวที
ตกเวทียังไงนะ
สมมติหนึ่งสอง
สามเฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้
โอ้ยเจ็บไหมลูก
เจ็บไหมลูกเจ็บ
สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
โคเรคิง Diamond X Series กระทะรุ่นใหม่ล่าสุดจากโคเรคิง
สวัสดีปีใหม่ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการซอกแซกยกบ้าน วันนี้ฉลองปีใหม่กันนะครับอยู่ที่แกรนด์บริทาเนีย วงแหวนรามอินทราทุกรายละเอียดเริ่มต้นจากความสมบูรณ์แบบเป็นความภาคภูมิใจครั้งใหม่ที่จะนำคุณไปสู่อีกระดับของการใช้ชีวิตเลยทีเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะและนอกจากนี้นะคะติดตามรายการของเราให้จบทั้งรายการนะคะเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมสนุกๆรับรองว่าได้ของรางวัลกันแน่นอนค่ะเพราะว่าพิเศษมากๆเลยเป็นกระทะ โคริคิง Diamond X Series ค่ะรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะลื่นกว่าเดิมหรูหรากว่าเดิมทันสมัยและทนทานด้วยนวัตกรรม Green Shield Technology ค่ะ
วันนี้เราจะนำภาพที่เคยผ่านมาจากรายการของเราตลอดทั้งปีเลย
ค่ะ
เอามารื้อฟื้นความน่ารักความสนุกของรายการเรา
ใช่
เราจะเริ่มต้นกันจากการรวมเทป Love Me Love My Mom ครับรักฉันต้องรักแม่ฉันด้วย เริ่มจากคนแรกก่อนไหม
ค่ะ
คุณแม่แพทณปภากับน้องเรซซิ่งกับเรื่องราวสุดน่ารักของลูกชายเธอนะครับที่ไม่อยากไปโรงเรียนจนคุณแม่นี่ต้องกุมขมับรวมถึงความสามารถด้านการเต้น
โอ้โหแซ่บมากสองคนนี้
แซ่บมากไปดูกันครับ
อายุเท่าไหร่ลูกกี่ขวบครับ สามขวบครึ่งค่ะ
เพิ่งสามขวบ
เพิ่งสามขวบ
โตนะสูงนะ
อาจจะสูง
ไปโรงเรียนยังครับ
ไปโรงเรียนไหมครับ
ไม่ไปนะครับ
แต่คือเราแพทก็ถามเขาเราแบบว่าเออเลสไปโรงเรียนสิลูกนี่โรงเรียนแบบเพื่อนเยอะเลยนะนางบอกว่าอะไรป่ะ คนเยอะแล้วเขาไม่ต้องไปก็ได้เขาไม่ต้องไปก็ได้ แม่ดูมันตอบพ่อพร้อมมะขอจินนี่ค่ะใช่ไหมหนูจะ
จินนี่ได้ป่ะโอ้โห
เนี่ย
ได้ดูเรซซิ่งเต้นแล้ว
ทุกคนเต้นพร้อมกัน
เต้นพร้อมกันเลย โอ้ยคิดไม่ถึงอ่ะ ตายแล้วเลสลูก เออถู
จับเอว
โอรามาซิงโอรามาซิง
โอ้ยลุงชอบตอนควง
เออเออ
อย่าเต้นแล้วดูมันดีกว่า
เออก็แล้ว
ออกมายังไง
ตายแล้วเลย
ฮัลเล เออ
ฮัลเลฮัลเล
จินนี่ เฮเล เออ จินนี่
โอ้ยเต้นได้แซ่บมากลูกโอ้โห
เยี่ยมน่ารักมากๆเลย
น่ารักมาก
สองคนนี้เรื่องเต้นไม่ผิดหวังแน่นอน มาถึงแม่ลูกสุดสตรองนะคะ แม่โบกับน้องมะลิ โอ้ยชอบคู่นี้ก็เป็นสายเต้นเหมือนกันนะคะ ที่ลูกสาวเนี่ยห่วงคุณแม่สุดๆ พร้อมกับโชว์สเต็ปมะลิแดนซ์เท้าไฟ อัปเดตผลงานล่าสุดซิงเกิลแรกในชีวิตในรายการของเรากันด้วยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ ผมทุกเรื่อง
ห่วงเรื่องอะไร
อันแต่งตัวโป๊
เอวลอยนิดเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้คะ
เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะตีไงคะเลยหนูต้องทำที่พ่อสั่งไว้
พ่อจะตี
ตี
หนูชอบเต้นสไตล์อะไรมากที่สุดคะมะลิ
ฮิปฮอป
ชอบฮิปฮอปฮิปฮอปลักษณะการเต้นฮิปฮอปเป็นยังไงโชว์หน่อยได้ไหม
เย้ โยโยโอ้โอ้จ้า
ใครใครใครเสียปลั๊ก มะลิจะเล่นแบบนี้กับพี่ไม่ได้
มะลิถือว่าสนิทกันแล้วนะใช่ปะ Your turn. Come on. One and two and three and four and five and six and seven and หูอ้าว one and two and three and four and five and six and
โอ้ทำไมเก่งเนี่ยน้องกำลังจะมีผลงานของตัวเองด้วย
ค่ะ
เพลงของหนูชื่อว่า I Can
ท่อนท่อนฮุกร้อนไงคะท่อนฮุก
I know I can I know I can I know I can
อย่าลืมติดตามผลงานของน้องมะลิด้วยนะครับน่ารักจริงๆเลย
อย่าเอาบัตรไปให้น้องนะคะเดี๋ยวน้องรูด
เอาละครับดูอะไรน่ารักน่ารักมาแล้วถึงจะเป็นผู้ชายสายตลกแต่บอกเลยนะครับผู้ชายคนนี้รักและกตัญญูต่อแม่ของเขาจริงๆเป็นยังไงไปดูความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้ดีกว่าครับ
ได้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 มาเข้าในวงการบันเทิงเพราะแม่เลยเขาขอเราสามอย่างนะ
หนึ่ง
แจ็คแม่ขอสามอย่างนะลูกอย่าติดยา แล้วก็อย่าโกหก
เรื่องยากับเรื่องโกหก
เออเพราะว่าเรื่องพนันไม่ได้เพราะแม่เป็นเจ้าเพราะแม่เป็นเจ้า
ไปเดี๋ยวตำรวจก็มาเพ่งเล็ง
เจ้าเขาทรง
ที่บอลเอามาเล่นก็เนื่องจากเขาไปเห็นในตลาดใช่ไหม
ใช่เราบอกมองไอ้แว่นมองมองแว่น
ไม่ด่า
ไม่ได้ด่าพ่อนะพ่อ
โอเคพ่อก็ใส่แว่น
คือผมมาพูดกับบอล
แล้วพี่บอลก็ตอบไปว่าไอ้ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก อ๋อเหรอ
อันนี้ผมมีเตรียมของมาเซอร์ไพรส์แม่ผมด้วยก็วันนี้ ลูกมีความในใจจะมาบอกแม่วันนี้จะมาขอขมาแม่ที่สิ่งที่ลูกเคยทำไม่ดีไว้ ไม่ว่าจะเป็น กายก็ดีวาจาก็ดี ลูกเคยพูดอะไรไม่ดีไว้ขอให้นางขวัญใจที่คำพรธีรวงศ์ให้อภัยลูกแล้วก็ผมก็จะรักแล้วก็ดูแลแม่กับพ่อตลอดไปรักแม่เปิ้ลนะครับ
ขอบคุณมากแม่ก็ขอให้แจ็คเป็นเด็กดีนะครับไม่ให้อภัยลูกทุกวันแหละไม่เคยนั่นกับลูกหรอกให้ลูกเป็นเด็กดีแล้วก็อยู่ในสังคมนี้เป็นนานๆนะลูกนะครับ
โอ้โห แจ็คกับแม่
แจ็คกับแม่มาด้วยกันนะคะต้องมาด้วยกันมีแจ็คที่ไหนมีแม่ที่นั่น
ใช่ นะ
เอามาเข้าเรื่องคนต่อไปกันดีกว่านะคะเป็นคู่แม่ลูกสุดสวยนะคะแพนเค้กกับคุณแม่ค่ะที่ขอควงมาเปิดใจเรื่องราวเกี่ยวกับว่าหวงหนักมากแล้วก็ต้องตัวติดกันตลอดเวลานะคะพร้อมกับอัปเดตสถานะค่ะว่าหัวใจหนุ่มรู้ใจเนี่ยของสาวแพนเค้กผ่านด่านคุณแม่ได้หรือเปล่า
นั่นนั่นนั่นสดๆร้อนๆเลยไปชมกันครับทำไมแบบมีความรู้สึกอะไรถึงต้อง ไม่เคยปล่อยลูกเลยอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยแม่ปล่อยแล้วนะพี่โน่แต่ว่าคนก็ไม่รู้ว่าจริงๆเราให้อิสระตลอดเวลา
แพนเค้กกับคุณแม่ใครที่หวงเครื่องสำอางมากไม่ยอมให้อีกฝ่ายใช้
หนึ่งสองสาม สาม
ปีดีปีดีโอ้ย
ตอบ
ตรงแน่นอน
อะไรมีอะไรไม่หวงไปหวงเครื่องสำอางทำไม
หวงทุกอย่างเหมือนเราเป็นคนชอบซื้อแหละแล้วเราก็ใช้เราก็แต่งเองเราก็แต่งให้แม่ด้วยไงพี่โน่แล้วคนนี้บางทีแม่ชอบยืม ชอบยืมเสร็จแล้วแม่ก็ไม่คืน หรือบางทีคือตัวเองก็มีซื้อให้ซื้อให้ทุกอย่างเซ็ตแปรงแต่งหน้าทุกอย่างหมดเลยแต่พอถึงเวลาก็มายืมของเราอีก
ไม่สะดวกใช้เอง
ไม่
เป็นอาการอะไรก็ไม่รู้นะ
มากมายเออถึงเวลาก็บอกว่าแม่ขอยืมสีลิปหน่อยจะจะซื้อให้ทุกอย่างซื้อให้แล้ว
มีหมดมีหมดคนที่อยู่ข้างแพนได้เนี่ยสำคัญมากเลยก็คือคือเขาจะต้องเออ เป็นเพื่อนกันได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กันได้อันนั้นสำคัญที่สุด
คนนี้ ถือว่าผ่านไหม
อ่ะควรดูพี่แพนตอบ
แม่ใส่เสื้อสีเขียวแล้วค่ะ แต่ว่า
โอเค
อ่านี่ลูกบอกเองแล้ว
ตามสีเสื้อที่ใส่นี่ค่ะ
นี่ คุณแม่ยังสาว
สวย
ใช่
เอาอย่างนี้ ชมความน่ารักแบบนี้แล้วยังไม่จบเท่านี้เพราะรายการของเรายังมีเรื่องน่ารักน่ารักจากอีกหลายครอบครัวในรูปแบบต่างๆมาให้ชมกันตอนนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมี
คอลลาเคนโกพลัส ซี เค
นอนดีชีวิตเปลี่ยนสนับสนุนโดยหมอนเดลิเซีย
นอนยังไงให้ห่างไกลจากอาการปวดคอบ่าไหล่วันนี้เราแนะนำท่าที่เรานอนที่สบายที่สุดสองท่าก็คือนอนหงายและก็นอนตะแคงนะครับใครถนัดนอนหงายเอาไปทำได้นะครับใครถนัดนอนตะแคงก็ทำได้เช่นกันเพราะว่าบางคนจะถนัดแค่นอนบางท่าเท่านั้นการนอนหงายที่ดีนะครับตัวหลังล่างเนี่ยจะต้องไม่ลอยพ้นพื้นขึ้นมาดังนั้นเวลาที่เรานอนถ้าใครที่มีการหลังแอ่นนะครับเราอาจจะใช้หมอนรองขารองไปใต้เข่าเพื่อให้เอวผ่อนลงมาทีนี้ก็ไม่ปวดหลังล่างแล้วด้วยนะครับจากนั้นมาดูข้างบนหมอนที่ดีจะต้องถูก support ตั้งแต่ไหล่ขึ้นมาไม่มีช่องว่างของคอรองรับสรีระของศีรษะและคอเอาไว้นะครับและนอนอยู่ในท่าที่สบายมือจะวางอยู่แบบไหนก็ได้วางที่ท้องหรือปล่อยแขนสบายๆได้เลยนะครับขอให้เราสามารถควบคุมเรื่องของความตรงของแกนกระดูกสันหลังเราไว้ได้ครับสำหรับท่านอนตะแคงนะครับเราพยายามให้แกนกระดูกสันหลังขนานไปกับพื้นให้มากที่สุดโดยที่ไม่ให้ตัวเอียงเว้าลงไปนะครับและป้องกันการบิดหมุนของตัวนะครับโดยการใช้ขาข้างหนึ่งเนี่ยพาดไปบนหมอนข้างนะครับเพื่อป้องกันสะโพกไม่ให้หมุนไปข้างหน้ามากเกินแขนวางให้สบายแต่ที่สำคัญครับเวลาที่เราหนุนหมอนบริเวณบ่านะครับต้องถูกสัมผัสกับหมอนและถูก support จากหมอนให้ตลอดแนวไม่ให้คอตกเอียงนะครับอันนี้คือเพื่อป้องกันการปวดคอในเวลาที่เราตื่นนอนมานะครับ
เดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมี
อ่ะมาถึงเทปต่อไปของเราที่เรานำมา เป็นเรื่องของซอกแซกยกบ้านเฮฮาครอบครัวสุขสันต์มาเริ่มจากครอบครัวนี้ก่อนดีกว่าผมว่าน่ารักมากเลยของคุณอั๋นภูวนาทมากับพี่เอพี่สาวสุดสวยใช่ไหมแล้วก็ลูกชายโอ้ยน่ารักมากเขาเรียกว่าเห่อหลานกันจนถึงขั้นทะเลาะ เดินเข้าใส่กันเลยอ่ะแต่ขอบอกเลยว่าเป็นเราเราก็ต้องตกหลุมรักอ่ะ
ต้องหลงเนาะ
นี่หลงก็เจอเขาหนสองหนนี่ยังหลงอยู่เลยยังคิดถึงอยู่เลยเจ้าเบบี้พอไม่เชื่อไปชมกันครับ เห็นเคยโพสต์ไอจี
ว่า
บอกว่าได้เคยทะเลาะกับพี่เอถึงขั้นเดินเขาใส่กันเลย
หุ้ย เรื่องอะไรอ่ะ
เชื่อป่ะเมื่อกี้นี่เขายังเดินมาเราทะเลาะเรื่องอะไรวะ
เออมันลืมคือคือเราจำได้จำแค่เรื่องได้ว่าเฮ้ยเราทะเลาะกันแรงมาก
ทะเลาะกันแรงมากแต่ว่ามันคืออารมณ์อยู่ดีๆอารมณ์ก็พุ่งไปของอ่านว่ามันเป็นความเหนื่อยนำมันเป็นความเหนื่อยนำถ้าถ้าคิดว่าทะเลาะกันนะคิดว่าทะเลาะกันเรื่องน้องพอ
ใช่
เห็นบอกเรื่องความสะอาดนี่น้องพอก็ไม่แพ้อัน
ใช่ใช่คือคือสมมติอันเห็น
คะ
อันนั่งลงแล้วเก็บ
รถหล่นใส่ไป
แล้วก็จะแบบเก็บใส่กระดาษ
เอาไปทิ้ง
ผมทีละเส้น
อืออัน
เดิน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 ไปเฮ้ยเจอฝุ่น
เก็บเก็บ
เหรอก็คิดเหรอ
แล้วในที่สุดน้องพอเป็นแบบนั้นที่เดินไป
ฝุ่น
ไป
ฝุ่น
และอีเห็นไหมอีฝุ่นเห็นไหม
ฝุ่นเป็นได้เป็นเศษได้
พ่อมาเต็มๆอ่ะ
อันไหนรถตำรวจไหนรถตำรวจ
นี่ ใช่แล้วเก่งมากอันไหนรถพยาบาลอันไหนรถพยาบาลครับ นี่
อันนี้รถพยาบาล
รถถังรถถัง
รถถังอยู่ไหนรถถังอยู่ไหน
นี่
โอ้
เรือเรือ
อันอันไหนแมคโครอันไหนรถแมคโคร
อันไหนรถแมคโครนะ
โอ้โห
หมดเลยอ่ะ
เก่งมากเป็นไง
อุ้ย น่ารักมาก มาถึงเป็นคู่พี่น้องสายฮากันบ้างดีกว่ากับเฟี้ยวฟ้าวและฟ้าวเฟี้ยวสุดสวิงริงโก้
ปวดหัวเหมือนกัน
แต่สนุกสนาน
แล้วนึกดูมาอยู่กับเธอด้วยวันนั้นโอ้โหสามคนไปกันใหญ่เลยไม่รู้จะไปยังไงเลย
ถูกต้องนะคะแล้วก็เราจะมาคุยกันถึงเรื่องว่าเฮ้ยชื่อสุดแปลกรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเห็นสนุกสนานแบบนี้นะคะแต่อีกมุมนึงเนี่ยเขาก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นสายมูตัวจริงทำให้ดวงเฮงกันทั้งบ้านเลยอ๋อไปพบกับเขากันเลย
เฮ้ย โอ้ยเฟี้ยวฟ้าววันดี
สวัสดี
เฟี้ยวฟ้าววันดีเปลี่ยนชื่ออีกหรือยัง
เปลี่ยนชื่อยังแต่กะว่ามีโครงการจะเปลี่ยนชื่อในอนาคต
อีกกี่ปี
เราเป็นนามสกุลอย่างเดียวจ้า เปลี่ยนมากี่ชื่อละเปลี่ยนสิบเลยทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะ
แล้วปรากฏว่าเปลี่ยนแล้วดี
เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะ
โอ้ดีดีขึ้นเฟี้ยวฟ้าวแล้วเปลี่ยนพี่เป็นฟ้าวเฟี้ยว
ฟ้าวเฟี้ยว
คือเมื่อก่อนผมชื่ออิชยะและเฟี้ยวนี่แหละก็บอกว่าให้ผมได้ไปเปลี่ยน
เป็น
ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมน
พี่รู้จักบ้านเรานะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะพี่ว่าแม่ไม่เป็นแบบนี้แม่ไม่เป็นแบบนี้ ของอิมตอนนี้ก็ทำแล้วไม่ใช่เหรอ
อิมสร้างพระพุทธเจ้าทันใจองค์ที่หนึ่งร้อยเก้าค่ะแล้วก็สร้างสถานปฏิบัติธรรมในประเทศไทยในโลกนี้ห้ามชนกันจะเรียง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 กันเนี่ยจุดเริ่มต้นที่หนูถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่มากี่หนแล้ว
โอ้โหพี่โน่ถ้าสมมุติว่าในหนึ่งเดือนอ่ะในหนึ่งปีมียี่สิบครั้งพี่อิมก็ถูกประมาณสิบหกครั้ง
สนุกนะเทปเฟี้ยวฟ้าวกับฟ้าวเฟี้ยว
ใช่เป็นคู่พี่น้องที่แบบลงตัวนะ
อ่ะเทปต่อไปผมจะเอาใจพ่อยกแม่ยกกันหน่อยพระเอกนางเอกอย่างลิเกอย่างคู่ขวัญนะครับคุณกุ้งสุธิราชกับจิ้งหรีดขาวน้าหลานก็มาพร้อมกันเลยเอาไปชมกันเลยครับ
วันนี้ ซาร่าเจอกันเจอกัน
วันนี้ซาร่า ขอท้าจิ้งหรีด
ด้วยอ่ะ
ขอใช้สิทธิ์ความสาม
โอ้โหทำไมฉันแก่หรือยังไงฉันแก่เหรอ
ที่กุ้งโชว์ความเก่า
ค่ะค่ะน่ากลัวมาก
อย่ามาเฝ้าเพ้อฝัน
แน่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 
ซาร่าขอท้า ท้าสุดจะทน
โอ้ไม่ทนใช่ไหม
วันนี้ขอชนละเออประชัน
อย่างนี้ต้องตบเตรงเตรง
เขา เมาส์กันมาว่าคณะนี้ถ้าไม่รวยจริงไม่ต้องมาจ้าง จริงหรือเปล่า
นะส่วนใหญ่พูดแบบนั้นจริงๆ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าไปหลายคนแล้วก็ทั้งเวทีหรือหรือว่าองค์ประกอบทั้งหมดอ่ะมันจะมีความแตกต่างจากวงอื่นพอสมควรค่ะ ช่วงที่เล่นคู่กันมีการหึงสาเขาไม่เชื่อเลยนะว่าเป็นน้าหลานกัน ไม่เชื่อเลยกำลังเกี้ยวเกี้ยวอยู่อ่ะเขาจะส่งยาคุมให้จิ้งหรีดขาว หน้าเวทีเลย กินซะจะได้ไม่ท้อง
นี่
ตันลักตันลักในครอบครัวนี้ตันลักเท่านี้ยังไม่พอนะครับช่วงหน้าเรายังมีครอบครัวที่ยกกันมาแบบทั้งครอบครัวจริงๆสนุกสนานขนาดไหนและเป็นครอบครัวของใครสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
เอ เอ็ม พี เอ็ม ขนมซูเฟร่แพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
อ้าวกลับเข้าสู่รายการกันต่อนะครับบอกแล้วว่าวันนี้เดี๋ยวเรายังมีแขกรับเชิญเรานะครับเป็นครอบครัวที่ยกมาทั้งขโยงมากันทั้งบ้าน แต่ป่วนนะ
อบอุ่น
ป่วนแล้วแต่น่ารักอบอุ่นมากนั่นก็คือครอบครัวของน้องกายกับน้องฮารุนั่นเองกับสามยอดกุมารของเรา ไปชมกันครับความน่ารักของครอบครัวนี้
ใครซนที่สุดเนี่ยรู้ไหม
สามคน
ชี้เลยเหรอชี้เลยเหรอ สามคนนี่ถามเลยว่าเออ
แล้วใครเอ่ยที่พุ่งลงมาจากเวที
เออใครตกเวที
ใครตกเวที
อะไรนึงจ้ะ
เอ๊ะเด่นอีกแล้ว
ยังไงยังไง
ยังไงลูกยังไงยังไง
ตกใจ อ่าทำตรงนี้สิ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปพุ่งนู้นไปพุ่งนู้น
ไหนวันนั้น
ล้มยังไงนะวันนั้นตกเวทียังไงนะ
สมมติหนึ่งสอง
สามเฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้
โอ้ยเจ็บไหมลูก
เจ็บไหมลูกเจ็บ เจ็บแต่ยิ้มมาเราอ่ะไม่มีแฟนกี่คน
สามสี่คนสามสี่คน
แล้วเราอ่ะมีหนุ่มมาจีบไหมเราไปไปเผยพี่เขาอ่ะ
มี
มีเยอะเลย
มีเยอะเลยหนุ่มจีบเยอะเลยจีบเยอะเลยเขินเลยเขินเลย
คือหนูแบบหนูไม่สามารถกลับไปยิ้มได้เหมือนทุกทุกวันวันเช้ากับเย็นเช้ากับเย็นแต่หนูอยากให้เขาภูมิใจไงหนูก็เลยแบบ ก็ขุนมันได้แค่นี้จริง
ไม่แต่ผมก็ไม่เข้าใจ
Happy
birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวของกายและฮารุนะคะที่มาสร้างความบันเทิงให้กับเรานะคะพร้อมรอยยิ้มแถมน้ำตาอีกด้วยนะคะเป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยแต่ พ่อของเราหายไปไหนคะพ่อโน่ตอนนี้หาพ่อโน่ไม่เจอนะคะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล อยู่ไหนฮัลโหล คุณ
เอ้ย
พี่โน่
พี่บุ๋ม
ฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะซาร่า
พี่มาได้ไง
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเจอไหม
เจอใครคะ
พี่นีโน่
พี่นีโน่นั่นน่ะสิเขาหายไป
หัวเก่าฉันเนี่ย
ถือว่าพลาดนะเพราะวันนี้พี่บุ๋มมาเหมือนมาเซอร์ไพรส์ปีใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
มาเซอร์ไพรส์ปีใหม่แฟนๆด้วย
สวยงามเซ็กซี่แบบนี้พ่อพลาดแล้วนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่บุ๋มหน่อยว่าติดตามใน ไอ จี อยู่ตอนนี้แซ่บแซ่บมากเซ็กซี่ดูแลตัวเองไปเที่ยวทะเลมาด้วย
พี่เองเนี่ยมีเวลาดูแลตัวเองน้อยมาก
ค่ะ
นะคะแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยคือเอานี่ทุกคนจะรู้เลยนะแบบเปิดเปิดอกกันเลยนะว่าทำงานตั้งแต่ตีห้านะ แล้วทุกวันนี้ทำงานจนถึงห้าทุ่มแล้วพี่เป็นสาย outdoor
ค่ะ
เพราะตอนนี้เนี่ยกิจกรรมต่างๆที่พี่ทำเนี่ยไม่ว่าจะลงพื้นที่ในการช่วยเหลือสังคม แล้วเป็นคนที่แบบไม่ค่อยดูแลตัวเองนะ
ค่ะ
นอนก็น้อยบางทีเนี่ยตีรถจากต่างจังหวัดแล้วกลับเข้ามามีเวลานอนชั่วโมงเดียวแล้วพี่ก็ทำงานเลย
โอ้โห
มานั่งดูคิดดูไปคิดไปขึ้นมาเฮ้ยผิวหน้าก็ไม่เริ่มไม่ไม่ไหวนะ
อืม
เอางี้คุณผู้ชมสำรวจหน้าพร้อมกับบุ๋มเลยนะ
ค่ะ
ว่าถ้าคุณเป็นวัยเดียวกับบุ๋มสี่สิบ กว่า up ขึ้นมาเนี่ยทำงานเยอะดูแลคนมากมายดูแลคนในครอบครัว แต่ไม่ค่อยมีเวลาตัวดูแลตัวเอง ผิวหน้าเป็นอย่างไร จับหน้าไปพร้อม ๆ กัน
อืม
ตรงเนี้ยรอบหน้ากรอบหน้าเนี่ยฮะกรอบหน้าตรงเนี้ยแห้งไหมพอมาใต้ตาเนี่ยนิ้วเนี่ยวางร่องใต้ตาได้เลยไหมนะมามาหางตาปุ๊บตีนกาตีนไก่ตามมาหรือเปล่า ถ้ามีอะไรลักษณะต่างๆ เหล่านี้นะ
อืม
คุณบอกอ้าวปนัดดาเอาอะไรมาพูดไม่เห็นมีเลยขอโทษเถอะค่ะ ผ่านภาวะนั้นมาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
อืม
ก่อนที่จะเจอพี่นีโน่
อ๋อ
อ่า คือบุ๋มเห็นสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยแล้วบุ๋มก็เป็นพิธีกรเนาะ
ค่ะ
บุ๋มก็นั่งสัมภาษณ์คนที่มานั่ง talk ในรายการเนี่ย
อืม
มาเป็น สิบ กว่าปี จนกระทั่ง ก็เนี่ยแหละค่ะพี่นีโน่เนี่ยแหละมานั่ง
อ่า
talk ในรายการ แล้วเราก็เห็นหน้าพี่เขาเพราะอะไรเพราะผมเคยเล่นละครกับพี่เขาแล้วมันเห็นหน้าเขาตอนที่เขาไปทำรีสอร์ทที่เพชรบูรณ์นะเราก็เลยพี่โน่พี่โน่ใช้จริงป่ะไปทำอะไรมาป่ะเขาจ้างพี่โน่มาป่ะหลังไมค์เลยนะ
อ่า
พี่โน่บอกพี่ใช้ไตรลาจีน่าจริงๆ
อืม
ใช้จริงเห็นผลจริง และส่งให้เพื่อนที่โรงงานตรวจจริงว่าไม่มีสารปรอทสารสเตียรอยด์บุ๋มลองใช้ดู และนั่นคือจุดที่บุ๋มเปิดใจ และนี่คือไตรลาจีน่าที่บุ๋มใช้มาแล้ว สอง ปีเต็มๆ
ค่ะ
ซึ่งมันทำให้ผิวของบุ๋มกลับมาชุ่มชื้นมากๆ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ แล้วใช้งานง่ายเหมาะกับคนที่เวลาน้อยอย่างเรา
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องการประหยัดประหยัดงบอย่างสูง ที่สำคัญคือแค่เนี้ยแล้วมันเอาอยู่อ่ะ คือทั้งหน้าทั้งคอทั้งรอบดวงตา แล้วเอาอยู่เลยเช้าและเย็นง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวบุ๋มแล้วนะ บุ๋มให้คะแนนความชุ่มชื้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอใช้ผ่านไป หนึ่งถึงสอง กระปุก คุณไปดูเลยเดี๋ยวบุ๋มมีคลิปผิวสดให้ดูเลยนะ ให้ดูว่าสำหรับผู้หญิงที่อายุ สี่สิบ กว่า ที่บุกงานลุยงานเหมือนบุ๋มแบบนี้ นอนก็น้อยดูแลคนอื่นก็เยอะ คุณอยากได้ผิวแบบนี้ไหมเอางี้ดูก่อนนี่นะ นี่นะ ผิวแก้มตรงนี้นะ นี่นะ แก้มอย่างนี้นะ ลงมาคอ ตรงอกสีเดียวกันไหม ผิวเดียวกันไหม เพราะเวลาดิฉันทา ดิฉันทาตั้งแต่หน้ารอบดวงตาลงอย่างนี้ลงคอและลง
นี่ลงหมด
จะต้องผิวเดียวกัน ดังนั้นโทรมาตอนนี้เลยนะ คุณผู้ชมโทรมาตอนนี้เลยที่ หนึ่ง ห้ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หรือที่ ไลน์ แอดไตรลาจิน่าบุ๋มมีแค่หนึ่งร้อยสิทธิ์เท่านั้นหนึ่งร้อยคนในประเทศไทยเท่านั้นดังนั้นรีบโทรเข้ามาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดคุณจะได้อะไรบ้างคุณฟังเลยนะนี่คือของขวัญที่คุณจะให้กับตัวเองหรือมอบให้วันปีใหม่ให้กับคนอื่นคืออะไร gift box set แบบนี้ปีละหนค่ะที่มาให้แบบนี้เลยนะคะสวยงามอลังการมากคุณเอ้ยสวยจริงๆนะคะข้างในเปิดมาเป็นแบบนี้เลยนะคะหนึ่งกระปุกใหญ่ให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่ยังไม่พอค่ะมีหัวน้ำหอมให้แบบนี้อีกด้วยหอมยี่สิบสี่ชั่วโมงกันไปเลยนะคะนี่เลยค่ะยังไม่พอค่ะมีในส่วนของพกพาให้อีกสองกระปุกนะคะเต็มๆแบบนี้ยังไม่พอให้หน้ากากผ้าด้วยนะคะเพราะว่าตราบใดที่เรายังอยู่กับโควิดเราต้องใช้เขาเป็นแมสกันละอองน้ำได้ด้วยค่ะทั้งหมดนี้หกชิ้นแบบนี้นะคะ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นที่สำคัญ
โอ้
สองพันเก้าร้อย บาทนี่คือส่งฟรีด้วยนะ
ค่ะ
จ่ายเพียงเท่านี้ค่ะรูดการ์ดเอาแต้มเพิ่มได้ตกเฉลี่ยวันต่อวันนะก็คือเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งไม่เกินสามสิบห้าบาทต่อวันดังนั้นโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดมีแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะ
อ่า
หมดแล้วหมดเลยหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่ใน gift box set แบบนี้นะคะมีหัวน้ำหอมให้อีกด้วยยังไม่พอมีแมสผ้าแบบนี้และอีกสองชิ้นพกพาเซรั่มอัดเต็มๆแบบนี้ทั้งหมดนี้หกชิ้นแบบนี้นะคะ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นโทรมาตอนนี้เลยนะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดที่สำคัญค่ะนอกเหนือจากบุ๋มแล้วเนี่ยมีอีกหลายคนในวงการที่ใช้เช่นเดียวกัน
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหมูดิโลกซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะก็เรียกพี่หมูนะคะ
โอ้โห เรียกพี่หมู
เออพี่ปุ้ยพี่มนต์วันนี่ผิวเด็กสามสิบยังอายค่ะคุณปานธนาพรคุณกิ๊กมยุรินทร์สองคนนี้สายธรรมะไม่มุสาไม่โกหกแน่นอนใช้จริงเห็นผลจริงเลยบอกจริงมีแค่นี้เท่านั้นเองที่จะได้
ค่ะ
gift box set นี้ไปหนึ่งแถมหนึ่งกระปุกใหญ่แบบนี้เลยนะคะหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่แถมหัวน้ำหอมยังไม่พอแถมพกพาให้สองยังไม่พอแถมหน้ากากผ้าให้หนึ่งหกชิ้นแบบนี้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น gift box set แบบนี้หนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งที่คุณจะได้ไปจองสิทธิ์ก่อนได้ก่อนเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรคุณคะถ้าคุณดูแลคนอื่นเยอะแยะมากมาย และคุณไม่มีเวลาดูแลใครอย่างน้อยให้แต่ลาจีน่าดูแลคุณเหมือนบุ๋มนะคะ
โอ้โห
เชื่อเถอะค่ะ อืม
พี่บุ๋มมานั่งยันยืนยันอยู่ถึงขนาดนี้แต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้พ่อไปไหนไม่รู้นะคะยังไม่เจอพ่อนีโน่เลย
เออใช่เธอก็ชวนฉันคุยฉันลืมเลยเนี่ยว่าฉันมาตามหาผัว
ค่ะ
อ่ะไปแล้วตามหาพี่นีโน่ก่อนนะคะ
เฮ้ยพี่บุ๋มไม่พูดอะไรเดี๋ยวหนูไปตามเองก็ได้ค่ะ
ไปแล้ว ไม่เป็นไรผัวเก่าฉันฉันตามได้
อ๋อโอเคเอองั้น
เออไปละไปละสวัสดีค่ะคุณผู้ชมไปละ
ครับ งั้นฝากด้วยนะคะเออโอ้โห
พี่นีโน่ ฮัลโหล
อ้าวพ่อทำไมมาอยู่ตรงนี้
ไม่อ้าวเย็น
โอ้ยไม่อ้าวอะไรล่ะ
จำเลยไม่อ้าวเลย
ไม่ต้องทำมาเป็นไขสือ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้หนูเจอพี่บุ๋มเขาตามหาพี่
โอ้ยไม่เจอก่อนเทปนี้อย่าเพิ่งเจอก่อน
ทำไมไม่อยากเจอเขาอ่ะเล่าสิ
ยืมตังค์ไอ้บุ๋มมา
อ้าว
เออยังไม่ได้คืนไง
แต่เขาบอกว่าตามหาพ่อเป็นแบบ
หนีนี่ก่อนสิหนีนี่
เอานี่นี่ก่อนคนนี้หรือเปล่าที่พ่อไปยืมช่วงโควิดอ่ะ
ใช่นี่แหละ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณกระทะ Korea King Diamond X Series นะครับบ้านสวยๆที่โครงการ Grand Britania นะครับวงแหวนรามอินทรานั่นเองนะครับขอบคุณมากๆและสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ My Channel Official ครับวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้ว
เสียดายเนาะ
อ้าวพบกันใหม่ปีหน้า
พบกันใหม่ปีหน้า
ไม่ใช่ปีนี้แหละปีใหม่แล้วไงใช่ไหมมีแต่ความสุขนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
คิดสิ่งใดสมปรารถนา
คิดอะไรขอของซาร่าเหมือนกันนะลูกคิดอะไรขอให้ได้นั่นนะลูกนะ
สำหรับคุณผู้ชมก็เหมือนกันนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่หวังแต่ว่าไม่ว่าสิ่งไหนจะเกิดขึ้นนะคะอยู่ที่การลงมือทำถึงจะได้มาและที่สำคัญที่สุดถ้าอยากมีความสุข
อ่าก็ต้องมีวันพฤหัสกับวันเสาร์
ค่ะก็อยู่ให้ถึงวันพฤหัส
อยู่ให้ถึงวันพฤหัสแต่อาทิตย์หน้าต้องกลับมาพบเรา
ถูกต้อง
กับรายการ
ซอกแซกยกบ้าน
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เยอะเลยนะนางบอกว่าอะไรป่ะ คนเยอะแล้วเขาไม่ต้องไปก็ได้เขาไม่ต้องไปก็ได้
อันนี้เหนือกว่า โอ้โอ้จ้ะ
ใครใครใครเก็บปะ
ใครตกเวที
หนึ่งสอง
เอ้ยเด่นอีก
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
มันเป็นอย่างนี้
โอ้ยเจ็บไหมลูก
เจ็บไหมลูก
อย่าลืมติดตามชมรายการย้อนหลังได้
My Channel Official ครับเข้าไปดูย้อนหลังสนุกทุกเทปรับรอง
อย่าลืมกดกระดิ่ง
กดไลค์
กด subscribe
แน่นอนกดมาอยากกดเลยกดแต่อย่ากดเกลียดเราอย่ากดเราทิ้ง
อย่ากดเราทิ้ง
ใช่แล้ว
อย่ากดไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อย่ากดเราทิ้ง